เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมศิริโรจน์ ธนิกกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองจากพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานหรือร่างพรบแรงงานฉบับก้าวไกลที่เสนอโดยสสเซียจำปาทองสส วันวิภาไม้สนสสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลสัดส่วนผู้ใช้แรงงานครับท่านประธานครับถ้าท่านประธานจำผมได้ในการอภิปรายในสมัยที่ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับเข้ามาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้และยังมีท่านพิพัฒน์รัชกิจปาการนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็นั่งฟังอยู่ด้วยวันนั้นผมคือคนที่สวมใส่เสื้อไรเดอร์ครับอภิปรายในประเด็นแรงงานอิสระนะครับ ท่านประธานครับในวันนั้นผมพูดถึงนโยบายของ ท่านนายกนะครับว่า ด้านแรงงานเนี่ยที่พวกท่านมาแถลงกันนะครับเนื้อหาเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมไปถึงปัญหาแรงงานในทุกๆกลุ่มนะครับโดยเฉพาะของแรงงานนอกระบบแรงงานแพลตฟอร์มหรือไรเดอร์ในวันนั้นท่านรัฐมนตรีนะครับก็รับปากเองนะครับว่าจะออกมาตรการมาช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องไรเดอร์แต่ผมและพี่น้องไรเดอร์ก็รอล้อรอนะครับรอนานมากนะครับนี่ผ่านไปจะหกเดือนแล้วครับหรือจะครึ่งปีแล้วนะครับก็ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมาเพื่อช่วยเหลือปัญหานะครับให้กับพี่น้องไรเดอร์เลยนะครับท่านประธานครับเมื่อปัญหามันไม่ถูกแก้ไขเนี่ยปัญหามันก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นและหนักขึ้นเรื่อยๆวันนี้ผมจะมาเล่าให้ท่านประธานฟังครับก่อนอื่นครับผมขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมนะครับในการอภิปรายเพื่อ ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านประธานครับ ที่ท่านประธานเห็นนี่คือกล่องใส่ของไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือพัสดุที่หลายๆคนจะคุ้นชินตากันตามท้องถนนซึ่งจะอยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของไรเดอร์นะครับแต่ท่านประธานทราบไหมครับว่านอกจากจะต้องแบกรับอาหารแบกรับพัสดุที่จะต้องเอาไปส่งลูกค้าแล้วในกล่องใบนี้ยังต้องแบกรับปัญหาอีกหลากหลายตัวมากมายนะครับ ผมจะ เล่าให้ฟังครับว่าในนี้ต้องแบกรับอะไรบ้าง อันแรกครับปัญหาเรื่องของสภาพการจ้างงานครับท่านประธาน ปัญหานี้เป็นปัญหาหลักครับที่ทำให้ไรเดอร์นั้นไม่ได้เป็นลูกจ้างตามกฎหมายนะครับท่านประธานบริษัทแพลตฟอร์มมองไรเดอร์เป็นแค่ partner เท่านั้นกฎหมายคุ้มครองแรงงานในปัจจุบันเนี่ยก็ตามไม่ทันรูปแบบการจ้างงานนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่ถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของแอปพลิเคชันไรเดอร์จึงไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเมื่อไรเดอร์รู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ ก็เรียกร้องได้นะครับเพื่อสิทธิของตัวเองทำได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีสภาพบังคับบริษัทบริษัทแพลตฟอร์มอยู่ดีทำให้เหมือนกับว่าบริษัทเนี่ยได้ผลประโยชน์อยู่เพียงฝ่ายเดียวเวลาไรเดอร์เดือดร้อนนะครับก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลยนะครับเหลี่ยมทุกดอกแต่บอกว่าเป็น partner กัน สองครับ ปัญหาเรื่องค่ารอบนะครับ ท่านประธานครับ ปัญหาเรื่องค่ารอบเนี่ยเป็นปัญหาที่ค่ารอบถูกลดลงอย่างต่อเนื่องและไรเดอร์ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆจะเห็นได้จากสไลด์นะครับห้าปีย้อนหลังที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสองถึงปีหกหกนะครับ ค่ารอบของไรเดอร์ลดลงและลดลงอย่างต่อเนื่องจะเห็นได้จากลูกศรสีแดงนะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการปรับลดลงและต่ำสุดตอนนี้นะครับอยู่ที่รอบละแค่สิบห้าบาทเท่านั้นครับท่านประธานในพื้นที่ต่างจังหวัดนั่นอาจหมายความว่าการที่ลูกจ้างเนี่ย ออกไปเรียกร้องนะครับเกี่ยวกับการถูกลดค่ารอบเนี่ย ไม่ได้มีการตอบสนองใดๆเลยบางทีก็จะมีแค่ค่า incentive ที่มาปลอบใจให้กับไรเดอร์ซึ่งไรเดอร์ก็จะต้องแลกกับความเสี่ยงนะครับบนท้องถนนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็รอบวิ่งงานที่เพิ่มขึ้นครับ ปัญหาต่อไปครับปัญหาในการทำงานนะครับ ท่านประธานครับ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เมื่อไม่ถูกแก้ไขเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนเนี่ยไรเดอร์รับ หนึ่งงานต่อหนึ่งรอบแต่ปัจจุบันเพิ่มเป็นสองงานสามงานหรือสี่งานต่อรอบเลยด้วยซ้ำ นั่นก็ทำให้เกิดปัญหาครับที่ต้องเสียเวลาในการรับงานเพิ่มเกิดความล่าช้าในการไปส่งลูกค้าบางรายนี่หนักเลยครับพอไปถึงลูกค้าโดนเขวี้ยงอาหารเขวี้ยงน้ำใส่นะครับความหิวไม่ปราณีใครนะครับท่านประธาน อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการประสานงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทแพลตฟอร์มหรือว่า ซี เอส Customer Service นะครับที่ค่อนข้างล่าช้าบางทีเมื่อเกิดปัญหาหน้างานเนี่ยไรเดอร์ไม่สามารถตัดสินใจเฉพาะหน้าเองได้จะต้องรอ ซี เอส ตัดสินใจซึ่ง ซี เอส ทำงานล่าช้ามากนะครับไรเดอร์จะต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ ต่อมาครับปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนนะครับ ปัญหานี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้รายได้ของพี่น้องไรเดอร์เนี่ยจะต้องมาใช้จ่ายกับสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกล่องใบนี้นะครับที่มูลค่าหลักพันกว่าบาทหรือเสื้อแจ็คเก็ตนะครับมูลค่าหลักร้อยหลักหลายร้อยบาทนะครับ ค่าน้ำมันค่าเสื่อมรถค่ามอเตอร์ไซค์ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับค่าโทรศัพท์หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ไรเดอร์จะต้องแบกรับไว้เองโดยที่บริษัทแพลตฟอร์มไม่ได้มีส่วนร่วมแม้แต่บาทเดียวเงินที่ได้จากการวิ่งงานก็จะต้องมาเสียกับพวกนี้แหละครับ ต่อมาครับปัญหาในการรวมตัวครับท่านประธาน สถิติห้าปีย้อนหลังครับบอกไว้ว่าพี่น้องไรเดอร์เนี่ยมีการรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องถึงหนึ่งร้อยสิบสามครั้งแต่สำเร็จเพียงแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นครับท่านประธานนั่นหมายความว่าการรวมตัวเพื่อเรียกร้องถึงสิทธิ์หรือความรู้สึกถูกเอารัดเอาเปรียบของพี่น้องไรเดอร์นั้น ไม่ได้มีผลอะไรเลย เพราะไรเดอร์ไม่ใช่ลูกจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมาย จึงไม่ได้มีสภาพบังคับบริษัทแพลตฟอร์มนั่นเอง สุดท้ายครับปัญหาที่ถูกแบกรับไว้ในกล่องใบนี้ก็คือเรื่องของความตายครับท่านประธาน ท่านประธานครับสิ่งที่แลกมากับค่าจ้างรวมไปถึงการทำงานที่หลากหลายชั่วโมงอย่างหนักหน่วงบวกกับสภาพอากาศทุกรูปแบบความเสี่ยงบนท้องถนนที่ไรเดอร์ต้องเจอการที่จะได้มาซึ่งสวัสดิการด้านสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุ ช่างยากเหลือเกินครับท่านประธาน ต้องแลกกับจำนวนรอบวิ่งที่เพิ่มมากขึ้นความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นบางคนเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานเจ็บป่วยจากการทำงาน หรือบางคนแย่สุดถึงขั้นเสียชีวิต ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ดีหน่อยก็อาจจะได้รับพวงหรีดจากบริษัทแพลตฟอร์ม หรือแย่เลยบริษัทก็ไม่รับรู้อะไรเลยไม่ไม่ได้อะไรทดแทนเลย จริงๆมีปัญหายิบย่อยอีกหลายอย่างมากๆนะครับของพี่น้องไรเดอร์รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในระบบของบริษัทแพลตฟอร์มนะครับ ที่ต้องแบกรับการจ่ายค่า จี พี หรือว่า Gross Profit ที่สูงขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงส่งผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการที่ต้องเจอกับราคาของสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น ก่อนเข้ามาทำหน้าที่สสครับท่านประธานผมก็เคยเป็นไรเดอร์มาก่อนซึ่งผมเจอกับปัญหาที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นมาหมดแล้วครับวันนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เราจะต้อง ใส่ใจถึงปัญหานี้และป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ขออนุญาตนะครับ ร่างแก้ไขพรบฉบับนี้ครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนที่เป็นแรงงานเนี่ยเป็นแรงงานได้อย่างเท่าเทียมกันโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้จ้างงาน แก้ปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการ สภาพการจ้างงานปัญหาการถูกลดค่ารอบปัญหาในการทำงานนะครับปัญหาเรื่องสวัสดิการ ด้านสุขภาพประกันอุบัติเหตุปัญหาในการรวมตัวต่างๆรวมไปถึงต้นทุนในการทำงานเราจะแก้นิยามจากคำว่าลูกจ้างให้เป็นคนทำงานเพื่อให้ครอบคลุมและคุ้มครองคนทำงานทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ฟรีแลนซ์หรือลูกจ้างอิสระหรือแรงงานในรูปแบบใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาสภาพการจ้างงานที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายและแก้ไขปัญหาสภาวะที่กฎหมายตามไม่ทันสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอีกด้วย ท่านประธานครับผมจะภูมิใจมากกว่านี้ในการทำหน้าที่สส หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือผู้แทนของประชาชนนะครับ ถ้าปัญหาที่ถูกเอามาพูดเอามาบอกเอามาอภิปรายในสภาแห่งนี้ถูกแก้ไขอย่างจริงจังและจริงใจให้กับพี่น้องประชาชนโดยใช้กลไกต่างๆในรัฐสภาแห่งนี้ ผมจะเสียดายมากๆครับถ้าวันนี้ เพื่อนสส จะคว่ำร่างพรบแรงงานที่เสนอโดยพรรคก้าวไกล ผมเสียดายครับ ตอนเราเลือกตั้งเราไปขอเสียงพี่น้องผู้ใช้แรงงานกันมามากมายใช้ทุกกลยุทธ์วิธีในการได้มาซึ่งคะแนนเสียง วันนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงานในทุกกลุ่มอาชีพรอเราอยู่ครับ ครั้งที่แล้วผมใส่เสื้อไรเดอร์ครับ ครั้งนี้ผมเอากล่อง Delivery เข้ามา ครั้งหน้าอย่าให้ผมต้องขี่มอไซค์เข้ามาเลยครับท่านประธาน ดังนั้นครับวันนี้ผมจึงขอสนับสนุนร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับก้าวไกลฉบับนี้ที่เสนอโดยสสเซียจำปาทองและสสวันวิภาไม้สนและขอเชิญชวนเพื่อนสสทุกพรรคทุกฝ่ายร่วมกันสนับสนุนร่างพรบคุ้มครองแรงงานทุกฉบับในวันนี้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำงานพักผ่อนใช้ชีวิต อยู่ต่อเปรียบไรเดอร์ขอบคุณครับท่านประธาน